อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย พี่คิวพี่คิว โอ้โหพี่คิวว่ะ
เอ้ยยังได้
เออ เอ้ยคันนี้คันนี้คันนี้
เอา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  เฮ้ย สองคันซ้อน
มันต้องมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อะดูนะคะทุกคน
เฮ้ยระวังไม่หักระวังไม่หักระวังไม่หัก
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ หลังจากที่ปันไม่ได้ตกปลาคันไม้ไผ่มาสักพักหนึ่งนะคะวันนี้ปันก็ มาลองตกดูค่ะ และช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะคะงานก็เยอะปันก็เลยทำงานก่อนนะคะทุกคนแล้วไส้เดือนอาหารไม่ค่อยได้ไงถึงจะเข้าหน้าฝนแต่ว่าเหยื่อเราก็ไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้ขุดมาได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวได้นะคะไส้เดือนตัวน้อยน้อยน้อยแบบน้อยมาก เดี๋ยวเราชมกันนะคะว่าวันนี้ที่เรามาตกปลาเนี่ยปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่านะคะ เฮ้ยได้แล้วค่ะ ตัวแรกนะคะปลาตะเพียนขาวได้แล้ว อืม นึกว่าจะไม่โดน ไปไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย พี่คิวพี่คิว เอ้ยปันนี้มากินของปันนะคะ ตัวแรกเมื่อกี้ปันเพิ่งจะเก็บไปเอง แล้วไม่คิดว่าจะมีพริกขิวแบบปันนี้มากินอ่ะ
ปกติตรงนี้คือจะ
อืม
ตะเพียนขาวเยอะ
ใช่ค่ะ นี่
ใช้ได้ใช้ได้
แอบดูให้ด้วยนะ
ดูให้อยู่
อืม ยาได้แล้ว ดึงไม่ค่อยโดนเลย หมดแต่เหยื่ออย่างเดียว
ดูนะครับดูนาง แอบมาตีปลาช่อน ตอนแรกกะว่าจะย้ายที่ พอเห็นไม้ดีๆมาตีปลาช่อนอยู่แป๊บหนึ่ง
ได้ยินไหม วิ่งวิ่งเฮ้ยหลุดไปแล้ว แสดงว่ามันกินไม่ดี ตัวใหญ่มาก หลุดเลย มันหลุดตั้งแต่แรกแล้ว
สงสัยมันพาติด
อุ้ย เอ้า มันหลุดเอง
มันยังกินไม่ดี
อ้า โดดปุ้นหลุดเลย สองตัวแล้ว โดดโชว์ด้วยนะ ให้เนี่ยน้องอบตลอดเลย
อืม เฮ้ยตายตายแล้วอุ้ยจม
อุ้ย
อุ้ย
เยอะหมดเลย
ต้นไหวมาก
โกหกกันนี่
ตัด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  อุ้ย
โดน กินเวลามันกินมันไม่ค่อยดึงทุ่นให้จมเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยต้องกะเอา เพราะว่าตัวปลามันเล็ก แล้วปันว่านะทุ่นปันใหญ่ <laughs> อันอันนู้นใหญ่กว่าอีก ถ้าไม่ใหญ่ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ พอถ่ายกล้องออกมา
เอาต่อแล้วครับ
อุ้ย
อุ๊ย อืม
อุ้ย นี่ตัวนี้ใหญ่ไหมคะ โยนปุ๊บกินปั๊บ
มีร้องด้วยอ่ะ
อืมจั๊วจั๊วจั๊ว
เฮ้ย
กินอยู่คันเดียว
สามคันมันทำไมมันกินอยู่แค่คันนั้นคันเดียววะ
ไม่รู้มัน เดี๋ยวคอยดูนะ อีกรอบหนึ่งอะปันจะทิ้งปุ๊บ แล้วก็ให้ตั้งกล้องถ่ายไว้เลย เพราะว่าปันโยนปุ๊บมันกินเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราดูเลย
แล้วทำไมปันเฟี้ยงไปสามคันนะ มันกินแค่คันเดียวนะคะ หาไส้เดือนไม่เจอเลยค่ะ ไส้เดือนมีน้อยมาก ไส้เดือนตัวเท่าไม้ขีดอะ เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย คันกลางตอด คันกลางเริ่มตอดแล้ว
เดี๋ยว
เออ มันขยื่นขยื่นอยู่เมื่อกี้เนี้ย
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ปันเห็น แต่ว่าทุ่นมันใหญ่ไง เกี่ยวกันไหม
อ่า คันนี้ตอดแทน อ
วาย
ื ม
ขนาดปันเฟี้ยงไปแล้วนะ แกทำให้ฉันอายนะ
มันมากินคันนี้ไง มันรอไม่ไหวไง
โอ้โหพี่จังหวัด
เอ้ย
เออ
ยังได้
เอ้ยคันนี้คันนี้คันนี้
เอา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  เฮ้ย สองคันซ้อน เอาค่อยๆปลดค่อยๆปลดเอาคันหนึ่งก่อน เออ ทีละคัน ทีละคัน
กินปุ๊บกินปั๊บ
มาพร้อมกันเลยนะครับ
โอ้ยอะ
อุ๊ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> มีตัวนึง อย่าพลาดอีกแล้วกัน อ้าไว้เลย ไม่ต้องปิดหรอก
โอเค โอเคเอาละ
เออ ปลาตัวมันเล็ก มันไม่พุ่งออกมาหรอกมั้ง เหยื่อมีน้อยนะครับ สงสัยต้องซ่อมเหยื่อไว้แล้วก็ <laughs> เอา ถ้ามันยังใช้ได้แล้วก็ โยนไปใหม่
แต่ว่าถ้าปลากินดีนะ เหยื่อนิดเดียวมันยังกินนะคะ
คันกลางมันตอดแล้วนะ อุ้ย
ลีลามาก
ตอดนานมากไม่โดน
ดูดิ อยู่ควายดาวโอ้คูละเว้ย
อืม อืม
ยาได้สักที
รอนานจัด
ใช่ปะ
ใช่ ลงปุ๊บตอดปั๊บเลย อืม แต่ไอ้ไอ้นี้ก็ตอดตอดตอด อุ๊ย
อุ้ยติดเลย
โอ้ติดไม้
ตอนแล้วมันพาไปติดกับไม้ แดดร้อนแรงมากค่ะทุกคน
แดดแรงจัด
ส่งหน้าพอดีเลย ดู ช่วงนี้แถวบ้านก็ฝนไม่ตกเลยอะไรของอะไรของฝนฟ้าอากาศก็ไม่รู้นะคะ
ทาง
แล้วก็
ทางที่เข้าหน้าฝนแล้ว
ทั้งที่เขาหน้าฝนแต่ฝนตกแค่ไม่กี่รอบเองแถวเนี้ย และหลายที่ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะปันว่าฝนน้อยนะคะ อันนี้ก็ครึ้มด้วยแล้วก็พระอาทิตย์ก็ส่องหน้ามันด้วย อีกนิดเดียว ถ่ายขึ้นไปบนฟ้าที
อยากให้ดูอะไรเหรอ
ให้ดูพระอาทิตย์ เอ้ยปาต่อ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ทันแล้ว เอ๊ะมันตอด
ใช่ป่ะ เหมือนใช่เลยใช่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 
คันนี้ก็เหมือนตอดด้วย
ใช่ตอดแล้วนะ อือหือ <laughs>
นี่อะไรอ่ะ มันต้องมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อะดูนะคะทุกคน
เฮ้ยระวังไม่หักระวังไม่หักระวังไม่หัก เดี๋ยวไม่หัก
เฮ้ย
อันตราย ลากมาลากมามันคืออะไร มันคือ มันคือ ต่อไม้
ต่อ
ต่อไม้ขนาดใหญ่ฮะ
โหเอ็นเหนียวมาก อันนี้ไม่ได้โฆษณาเองนะคะ <laughs> ตกปลาต่อ อย่าได้ยินสักคำ
ให้กันแรกตอนแล้ว
อู้ทุกคน ทุกคนเห็นไหมปลาขึ้น
แต่ไม่กิน เหยื่อมันปัน
อืม
แต่ตัวใหญ่นะ
อืม อะไรนะปลาอะไรนะปลากาย
อืมปลากาย เออเออ
เออ โดนเอ้ย
เฮ้ยคันนั้นคันนั้นคันนี้คันนี้คันนี้ หลบใต้กอ
เขากอ
ไม่โดนไม่โดน
อืม ตอนนี้เหยื่อปันก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าปันก็ขุดได้แค่ยี่สิบสามสิบตัวนะคะ แล้วมาดูปลาที่ปันได้นะคะ นี่ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าปลาต่อต่อเล็กต่อน้อย คือปันดึงไม่ค่อยได้นะคะ นี่วันนี้ปันก็ได้กะเพรากลับบ้านแล้วนะคะ ปันก็ นี่ปลาที่ปันได้ปันก็จะทำเป็นหมก เขาเรียกอะไรอะหมกปลาใบขมิ้นนะคะ สมุนไพรกลิ่นหอมมากเลยนะคะ วันนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พอจะกลับบ้านทีเด็ดล่มเลยค่ะ